ถ้าไม่มีคนไทยคนไหนจะอ่านจารึกได้ ผมนี่แหละจะต้องอ่านจารึกให้ได้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นคร ภาพ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นคร ถ้าไม่มีคนไทยคนไหนจะอ่านจารึกได้ ผมนี่แหละจะต้องอ่านจารึกให้ได้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ แปดสิบ ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นครบรรดาลูกศิษย์จากหลายสถาบันจึงร่วมกันจัดงานแสดงมุทิตาจิต โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานณห้องประชุมมหิศรธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ศิลปวัฒนธรรมฉบับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้นำบทปาฐกถาพิเศษของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นครมาเผยแพร่ที่ท่านได้เล่าย้อนเรื่องราวตั้งแต่วัยเรียน วัยทำงานและวัยเกษียณดังนั้น เพื่อเป็นการอุทิศและไว้อาลัยแก่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นครที่ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศิลปวัฒนธรรมจึงได้นำบทปาฐกถาพิเศษมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการระลึกถึงคุณูปการของมหาบัณฑิตห้าแผ่นดิน วินัยดีเรียนเด่นไม่เป็นกีฬา ชีวิตผมดีเด่นตรงที่เรียนหนังสือเก่ง เมื่อเรียนชั้นประถมมีพี่น้องเรียนอยู่สามคนผมเป็นคนที่สามไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนแต่พอถึงประถมสามภาคเรียนสุดท้ายเขาสอบได้ว่าคนหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกันผมจึงต้องเสียค่าเล่าเรียนสามบาทผมสอบประถมสามได้ภายในอายุเก้าปีเต็มจึงได้ทุนเล่าเรียนจนจบมัธยมแปดทั้งนี้จะต้องไม่สอบตกเลย ผมมาเรียนซ้ำชั้นมัธยมแปดที่โรงเรียนสวนกุหลาบเพื่อสอบชิงทุนเล่าเรียนหลวงจึงต้องเสียค่าเล่าเรียนหกสิบบาทสมัยนั้นใครเรียนเก่งจะต้องเรียนมัธยมแปด สองปีใครไม่เก่งจะเรียนเพียงปีเดียวเพราะคนจะชิงทุนเล่าเรียนหลวงได้ต่อเมื่อไม่เคยสอบชั้นมัธยมแปดมาก่อนคนเรียนเก่งจึงต้องซุ่มเรียนซ้ำชั้นกันทุกคน ผมได้ทุนกพ ไปเรียนปริญญาตรีทางเกษตรวิศวกรรมที่ฟิลิปปินส์กลับมาทำงานสิบสองปีแล้วได้ทุนกพ ไปเรียนจบปริญญาโทและเอกทางวิชาสถิติและวิชาขยายพันธุ์พืชที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล ผมเป็นหนี้ตาสีตาสาเรื่องทุนเล่าเรียน จึงไม่เคยคิดจะหนีไปรับเงินเดือนสูงๆที่อื่นและยังสอนหนังสือใช้หนี้ตาสีตาสามาจนทุกวันนี้ เมื่ออยู่ชั้นประถมได้ค่าเบี้ยเลี้ยงวันละสองสตางค์พอซื้อขนมจีนและส้มตำได้อย่างละจาน สมัยเรียนมัธยมแปดสวนกุหลาบได้ค่าเบี้ยเลี้ยงหกสตางค์เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวห้าสตางค์และค่าน้ำลำไยใส่น้ำแข็งสตางค์หนึ่ง ผมเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดแพร่ นารีรัตน์ ความประพฤติเรียบร้อยจนครูใหญ่แนะนำให้นักเรียนสตรีทั้งหลายเอาอย่างเด็กชาย ประเสริฐ ณ นครซึ่งเรียบร้อยที่สุดในโรงเรียน นักเรียนสตรีบางคนชอบปีนต้นไม้ ส่วนผมถูกผู้ปกครองกวดขันมากเดินกระดานจนเกิดเสียงดังก็ไม่ได้ เดินแกว่งแขนกว่าเดียวแขนจะหลุด เลยเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ ผมข้ามชั้นจากมัธยมสองไปมัธยมสี่จากมัธยมสี่ไปมัธยมหกตอนนั้นผมภูมิใจมากแต่มาตอนหลังผมไม่สนับสนุนให้ใครเรียนกระโดดข้ามชั้น เพราะจะขาดความรู้วิชาพื้นฐานบางวิชาไป เช่นผมไม่ได้เรียนแผนที่ประเทศไทยชั้นมัธยมสามตอนสอบวิชาประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ชั้นมัธยมหกผมสอบได้เพียงแปดคะแนนจากคะแนนเต็มหกสิบคะแนนปัจจุบันผมมาเป็นรองประธานคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทยและราชบัณฑิตสาขาประวัติศาสตร์ได้อย่างไรไม่ทราบ ผมให้กำลังใจนักศึกษาว่าในเมืองไทยนี้ใครอยากจะออกไปอยู่แนวหน้าในสาขาวิชาใดก็ได้ ถ้าสนใจศึกษาและค้นคว้าอย่างจริงจัง เพราะคนไทยไม่ชอบทำอะไรจริงจังกันเป็นส่วนใหญ่ ผมมีนิสัยไม่ยอมเห็นใครผิดพอครูเขียนเรื่องใดผิดลงบนกระดานดำ พอมาจากต้องลุกขึ้นท้วงตลอดเวลาจนวันหนึ่งอาจารย์ใหญ่มาสอนภาษาไทยแทนครูที่ขาด ท่านบอกว่าชูชกคงมีลักษณะบุรุษโทษ สิบแปด ประการอยู่เพียงบางลักษณะเท่านั้น ผมเปิดตำรายันว่าชูชกมีลักษณะบุรุษโทษครบ ทั้ง สิบแปด ประการผมเคารพอาจารย์ใหญ่ผู้นี้มากเห็นหน้าท่านซีดตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าทักท้วงครูบาอาจารย์อีกต่อไป ผมเรียนหนังสืออย่างเดียวการกีฬาไม่เอาไหนเลยสาเหตุหนึ่งเพราะถึงปีที่เรียนบาเดียว ผมกระโดดเท่าใดก็ไม่สูงพอที่จะจับบาได้ นักเรียนห้องแปดกรัมสวนกุหลาบสอบชิงทุนเล่าเรียนหลวงได้ สิบเจ็ด ปีติดต่อกันแน่ละคนสอบได้ที่หนึ่งโรงเรียนต่างๆพากันลาออกมาเรียนที่สวนกุหลาบกันหมด นอกจากนั้นนักเรียนมัธยมแปดกรัมสวนกุหลาบแข่งขันกันเรียนมากอาจารย์ต้องขอร้องให้ไปเที่ยวเตร่เสียบ้าง อย่าเรียนให้คร่ำเคร่งจนเกินไป พอปิดเรียนภาคต้นสามวันผมไปเรียนโหราศาสตร์กับพระที่วัดสุทัศน์ วิชาอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ผมอยากจะเรียนทั้งนั้นพอรู้เรื่องแล้วก็หมดสนุกอยากเรียนเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องใหม่ต่อไปอีก เช่นหนังสือพิมพ์สมัยนั้นลงเรื่องเครื่องรับวิทยุแบบเครื่องแร่ เรื่องวิชาดนตรีสากลผมเรียนจากหนังสือพิมพ์จนพอไล่เสียงอ่านโน้ตได้ตะกุกตะกัก เพราะมีความรู้ทางดนตรีไทยเป็นนักร้องส่งเพลงสามชั้นดนตรีไทยประจำโรงเรียนอยู่แล้ว เป็นหัวหน้าลูกคู่มีหน้าที่บรรจุเพลงละครร้องประจำโรงเรียน เล่นซอด้วงและออร์แกนเป็นเพลงสองชั้นได้ แต่ไม่อดทนพอที่จะหัดเล่นเพลงสามชั้น สอบตก จบมัธยมแปดผมไม่มีเงินค่าเล่าเรียนให้มหามีรถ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 วิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ปีละยี่สิบบาทจึงคิดจะไปเป็นครูประชาบาลเงินเดือนแปดบาทเพื่อเก็บเงินมาเรียนธรรมศาสตร์ บังเอิญผมสอบชิงทุนกพ ได้ไปเรียนวิชาเกษตรที่ฟิลิปปินส์ ปีนั้นผมเป็นคนเดียวที่สอบตกสัมภาษณ์ของกพ เพราะคุณหลวงวิจิตรวาทการถามว่าทำไมถึงอยากไปเรียนที่อังกฤษผมตอบว่ารู้ภาษาอังกฤษแล้วไม่อยากเรียนภาษาอื่นให้ปวดหัวเปล่าๆที่ตอบไปอย่างนั้นเพราะรู้ว่าคุณหลวงวิจิตรวาทการรู้ถึงเจ็ดภาษาท่านเลยให้ผมตกสัมภาษณ์แต่เมื่อรวมกับคะแนนข้อเขียนยังผ่านไปได้ ผมกลับจากฟิลิปปินส์มาเรียนธรรมศาสตร์ทางไปรษณีย์จนสอบได้ทำศาสตรบัณฑิต แล้วเรียนต่อปริญญาโทเศรษฐศาสตร์สอบตกอยู่วิชาเดียวคือเศรษฐศาสตร์พิสดารท่านอาจารย์ออกข้อสอบว่าท่านเห็นอย่างไรกับการแช่เย็นธนบัตรใบละพันสมัยนั้นเงินเฟ้อรัฐบาลได้แช่เย็นธนบัตรใบละพันให้ใช้ไม่ได้ชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งปี ตามข้อเสนอของท่านอาจารย์ผู้นั้นผมตอบว่ามีทั้งคุณและโทษตัวอย่างเรื่องโทษได้แก่ร้านทำหมวกมีธนบัตรใบละพันอยู่เก้าใบจะจ่ายเงินเดือนลูกจ้างก็จ่ายไม่ได้โรงทำหมวกจึงต้องปิดไปผมจึงสอบตก อีกปีหนึ่งอาจารย์ผู้เดียวกันสอนว่าราคาทองในเมืองไทยถูกกำหนดโดยพ่อค้าเพียงสองสามคนทองเป็นเหมือนสินค้าอย่างหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับค่าของเงินบาทพอดีท่านอาจารย์คึกฤทธิ์สอนว่ามีอาจารย์ธรรมศาสตร์ท่านหนึ่งสอนว่าราคาทองไม่เกี่ยวกับค่าเงินบาทนั้นถ้านะว่าให้ฟังหูว่าขึ้นราคารัฐมนตรีคลังต้องวิ่งพล่านทีเดียวผมเอาคำตอบท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ไปตอบจึงสอบตกอีก อีกครั้งหนึ่งผมสอบสัมภาษณ์วิชาการทหารคำถามว่าเห็นอย่างไรที่ทุกคนต้องเป็นทหารผมตอบว่ามีส่วนดีและส่วนเสียคือส่วนดีฝึกหัดให้คนแข็งแรงขึ้นและมีระเบียบวินัยที่ไม่เคยเรียนหนังสือก็จะได้เรียนจนอ่านออกเขียนได้ส่วนข้อเสียคือคนแต่ละคนมีความสามารถที่จะช่วยชาติได้ในหน้าที่ต่างๆกัน ท่านอาจารย์ติงว่าทุกคนไม่ว่าเจ้าว่าไพร่ต้องเป็นทหารดังนี้ไม่เป็นธรรมดีหรอกหรือผมยืนยันว่าบางคนอาจช่วยชาติในหน้าที่อื่นได้ดีกว่าเป็นทหารผมจึงสอบตกอีก ทั้งหมดนี้เพราะผมเป็นเลขาธิการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เงินเดือนสูงกว่าปริญญาโทอยู่แล้วสอบได้หรือตกไม่สำคัญสำหรับผม ภาพศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นครโรคามาเยือน เมื่อผมอายุสามขวบเดินต่อแตะลงไปจมน้ำในสระบังเอิญไปเกาะเสาหลักมีคนเห็นหลักไหว เลยไปช่วยไว้ทันเมื่ออายุสิบขวบผมเป็นไข้จับสั่นตัวแข็งไปแล้วครึ่งซีกหมอจบอนุปริญญาแพทย์แผนปัจจุบันหมดปัญญารักษาแต่นายแพทย์แผนโบราณใช้ดีงูเหน็บทวารทำให้ขับถ่ายได้เลยหายตัวแข็งถ้าไม่มีแพทย์แผนโบราณช่วยชีวิตไว้ผมคงไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ เมื่อเรียนที่คอร์เนลผมเป็นวัณโรคในกระดูกกระดูกสันหลังข้อที่ห้ากร่อนไปครึ่งซีกต้องผ่าตัดเอากระดูกป่นไปโรยเชื่อมไว้แล้วใส่เฝือกต่างเสื้ออยู่สามปียาสมัยนั้นแรงมากมีคนแพ้ยาร้อยละห้าคนผมแพ้ยาทำให้เกิดประสาทหลอน อันหนึ่งหลังฉีดยาหัวจะหมุนไปหมดผมจึงไม่ยอมให้ฉีดยาบุรุษพยาบาลหลายคนต้องมาช่วยกันจับเขาคิดว่าผมเสียสติผมลองทดสอบความจำว่าเป็นอย่างไรผมสามารถท่องบทอาขยานในมหาเวสสันดรได้แปดหน้าและท่องโคลงโลกนิตโคลงในตะเลงพ่ายได้เป็นสิบสิบบท ระฆังจีนตีเมื่อคืนดังเมื่อเช้าผู้ที่สอนรากฐานวิชาคณิตศาสตร์ให้ผมมีคุณครูลือชัยประวัติที่พิริยาลัยแพร่คุณพ่อของด็อกเตอร์ โอลานอาจารย์ซิลเวอร์ทอนที่สวนกุหลาบและศาสตราจารย์รัวที่ฟิลิปปินส์ ในตอนแรกอาจารย์ซิลเวอร์ทอนไม่ค่อยชอบผมเท่าไรเพราะผมไปสมัครเรียนเมื่อเปิดเรียนไปแล้วไม่ทราบระเบียบที่อาจารย์วางไว้และผมไปเข้าห้องเรียนสายเป็นประจำผมพักอยู่ในวัดเลียบเดินไปถึงประตูโรงเรียนพอดีระฆังครั้งที่หนึ่งประตูปิดต้องวิ่งไปเข้าประตูหน้าห่างออกไปร้อยเมตรทำให้เข้าเรียนสายถูกทำโทษให้คัดเรื่องที่กำลังเรียนสามจบพอวันมาส่งงานก็มาสายเสียอีกต้องคัดเพิ่มขึ้นเป็นหกเท่าตอนหลังอาจารย์ให้คิดปริศนาคำนวณใครคิดได้มีรางวัลหนึ่งบาทผมคิดได้เสมออาจารย์เลยหายเกลียด ผมเป็นคนล่าช้าเพื่อนให้สมญาว่าระฆังจีนตีเมื่อคืนดังเมื่อเช้าแปลว่าระฆังตะกั่วตีตอนกลางคืนต้องรอถึงตอนเช้าจึงจะมีเสียงมุยออกมา สมัยผมเป็นเด็กทุกคนจะต้องฝึกฝนตนตามหนังสือมั่นสมองมหาบุรุษและวิชาแปดประการของคุณหลวงวิจิตรวาทการฝึกให้มีสมาธิดีบังคับให้หลับตื่นได้ตามเวลาที่ต้องการการเรียนอาศัยสมาธิมากเวลาผมอ่านหนังสือคนมาเรียกชื่อผมข้างๆตัวผมยังไม่ได้ยินเลย ต่อมาเมื่อเรียนวิชาธรรมศาสตร์ครั้งหนึ่งอ่านหนังสือรู้เรื่องเพียงสามบรรทัด ต่อจากนั้นขาดสมาธิอ่านจบไปทั้งหน้าโดยไม่รู้เรื่องเลยครั้นกลับมาอ่านใหม่พอถึงสามบรรทัดใจลอยไปไม่รู้เรื่องในหนังสือเช่นเดิมผมจึงเข้าใจว่าทำไมบางคนเรียนหนังสือไม่เก่งและจับใจความไม่ค่อยได้สาเหตุหนึ่งเพราะสมาธิไม่ดีนี้เอง ไม่ชอบบริหาร ผมชอบสอนหนังสือไม่ชอบบริหารแต่พอเอามาอยู่มหาวิทยาลัยก็ต้องทำหน้าที่เป็นเลขานุการคณะพอเพื่อนๆขอรถหลวงไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ก็โกรธคนที่ไม่ควรจะได้ขึ้นเงินเดือนก็คิดว่าตนควรจะได้สองขั้นหาว่าผมกันท่าที่จริงคณบดีเป็นผู้ขึ้นเงินเดือนเลขานุการไม่มีเสียงมีสีนี้และผมกลายเป็นแดงไปด้วยพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผมเกษียณไปได้ห้าปีแล้วทางการไม่กล้าตั้งผมเป็นที่ปรึกษากรรมการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ทหารเพราะเขาว่าผู้ใหญ่พูดกันว่าลึกๆลงไปผมเป็นแดงถ้าตั้งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายแดงจะได้ใจในตอนนั้นศาสตราจารย์สิปนนท์ได้เป็นรัฐมนตรีไปแล้วและศาสตราจารย์วิจิตรก็ได้เป็นปลัดทบวงไปแล้วผมยังคงจะได้ชื่อว่าเป็นแดงไปจนตายกระมัง ผมขอลาออกจากตำแหน่งปลัดทบวงเพราะเมื่อไม่ไว้วางใจกันแล้วผมต้องติดต่อกับอาจารย์และนิสิตอยู่ตามหน้าที่ผมจะทำอย่างไรถูกแต่ผู้ใหญ่จัดการให้ผมถอนใบลาและให้ผมเป็นสมาชิกสภาในโควต้าทหาร โลกประวัติศาสตร์ ผมสนใจทางวิทยาศาสตร์ขอให้น้องชายส่งตำรามาจากอังกฤษ เขาเคยส่งเรื่องระเบิดอะตอมิก เรื่องจักรวาลขยายตัวตำราทฤษฎีเลขเฉพาะมาให้แต่ไม่ยอมส่งวิธีแต่งเพลงสากลและตำราแต่งกลอนฝรั่งมาให้ ผมเลยแต่งเพลงสากลและกลอนฝรั่งไม่ได้ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ผมทำเรื่องโคลงนิราศหริภุญชัยเรื่องนางนพมาศพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ผมเลิกค้นคว้าทางภาษาไทยและประวัติศาสตร์ไปเป็นเวลา สิบหก ปีเพราะถูกปรามว่าการเขียนแก้ไขประวัติศาสตร์อาจทำให้ถูกคว่ำบาตรว่าเป็นลูกศิษย์คิดล้างครู มาถึงพศ สองพันห้าร้อยสาม คุณธนิตอยู่โพขอให้ผมไปสัมมนาโบราณคดีที่สุโขทัย ผมจึงกลับมาอยู่ในวงวรรณคดีและประวัติศาสตร์อีก เมื่อก่อนเมืองไทยพบศิลาจารึกก็จะต้องทำสำเนาส่งไปให้ ศาสตราจารย์เซเดอ่านที่ปารีสท่านก็อายุมากแล้วถ้าตายไปมิเป็นอันว่าจะไม่มีคนไทยอ่านศิลาจารึกในเมืองไทยได้เชียวหรือ ผมคิดว่าคนไทยจะต้องอ่านจารึกได้ ถ้าไม่มีคนไทยคนไหนจะอ่านจารึกได้ ผมนี่แหละจะต้องอ่านจารึกให้ได้ หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลทรงขอให้ผมมาสอนวิชาการอ่านศิลาจารึกจนถึงครั้งที่สามผมจึงรับมาสอนในมหาวิทยาลัยศิลปากร ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้ หอหีบ ชีวิตของผมมีผลงานทางวิชาการมาก เพราะภรรยายอมให้ผมใช้เวลาว่างทำงานทางวิชาการ ผมขอขอบคุณภรรยาผมไว้ในที่นี้ด้วย